เมื่อสองความยิ่งใหญ่ของตลาดกุ้ง ตลาดทะเล และตลาดผลไม้มาบรรจบกัน จึงเกิดเป็นตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจรมหาชัยปะทะตลาดทุเรียนจันทบุรีบุกวารินชำราบณลานจอดรถโลตัสวารินชำราบกว่า 5 วัน งานเริ่มวันพุธที่ 15 ถึงวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ จัดหนักจัดเต็มด้วยอาหารทะเลหลากหลายชนิด ขนมาแบบจุใจ เหมือนยกทะเลมาไว้ให้คุณ และผลไม้หลากหลายสายพันธุ์ตามหน้าฤดูกาลพร้อมทั้งทุเรียนเนื้อแน่นๆภูใหญ่ๆ จากจันทบุรีกุ้งก้ามกรามราคาพิเศษ คัดสรรอย่างดี เนื้อแน่นๆไซส์ใหญ่ๆ จากบางเลนกำแพงแสนนครปฐมมาในราคาปากหม้อเพียง 299 บาทเท่านั้น และภายในงานยังมีหมึกและหอยหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ ส่งตรงจากมหาชัย อาทิเช่นหมึกสายหมึกศอกหมึกลอกหมึกกระดองหมึกกระตอย เป็นต้นปูม้าเป็นๆปลากระพงสดๆ ส่งตรงจากแหล่ง มีครบ จบในที่เดียว ไม่ต้องไปถึงทะเล เราก็ยกทะเลมาถึงคุณ ไม่มาไม่ได้แล้ว กับงานดีๆแบบนี้ สินค้าถูก คุณภาพดี ตรงปกปลอดภัย ไว้ใจเรา ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจรมหาชัย และตลาดทุเรียนสายฟ้าจันทบุรี